หมายเลขสอง
หมายเลขสองสละสิทธิ์ไม่มาไปถึงหมายเลขสามเลยครับ
ค่ะ หมายเลขสามนางสาวกัญญนัทหลงสมบูรณ์ค่ะน้องดาวอายุ ยี่สิบห้า ปีไม่ประสงค์ออกนามผู้ที่สนับสนุนหรือคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่นางสาวชมพูนุชจากวงน้องนุชอายุ ยี่สิบ ปีค่ะคุณแม่จารุณีพลนาคนะคะเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ต่อไปครับ
หมาย หมายเลขหกค่ะนางสาวพิมนิพาชัยสุระน้องนุ่มนิ่มอายุ สิบเก้า ปีศิลามณีส่งเข้าประกวดค่ะ
ศิลามณีส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลขเจ็ดค่ะว่าที่ร้อยตรีหญิงละพิชยาแดงจันทร์น้องใบเฟิร์นค่ะอายุ ยี่สิบแปด ปีหมายเลขแปดนางสาวปิยรัตน์คุณเวียงน้องตวงทองอายุ สิบเก้า ปีค่ะหมายเลข
หมายเลขสิบ
หมายเลขสิบ หมายเลขเก้านะคะนางสาวธัญรัตน์ทานสาลีน้องแพรวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ หมายเลขสิบนางสาวพิมรพัฒน์จันทลังสีนะคะจันทลักษ์ค่ะน้องแพรวอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะหมายเลขสิบเอ็ดนางสาวชลานีนะคะจากรักษาน้องปังปอนอายุ สิบแปด ปีร้าน My Friend Wedding and Studio ส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลขสิบสองนางสาววนิดาสุนภาณขมอายุ ยี่สิบสี่ ปีร้าน My Friend and Wedding and Studio ส่งเข้าประกวดและหมายเลขสิบแปดนางสาวณัชยาตองอ่อนน้องไมายค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง สิบแปด สาวงามคร
คั่ะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะพอมายืนตรงนี้แล้ว
บ ขอให้ยืนโชว์ชุดไทย
โชว์ชุดไทย
โดยเฉพาะ backdrop ด้านหลังเราไม่ได้สร้าง
ไม่ได้สร้างค่ะ
พระชัยบรม
ก็ให้สมกับชื่อการประกวดในวันนี้ว่าเทพีปรางสามยอด
และเราจะให้แต่ละท่านนะครับแนะนำตัวเอง
เนาะ ได้เลยค่ะดิฉันขออนุญาตเดินไปถึงคนแรกเลยนะคะโดยขออนุญาตเดินด้านหลัง
เดินมาตรง
เดี๋ยวขออนุญาตเดินมาข้างหน้าดีกว่ากรรมการจะได้เห็นความงามตรงหน้าเลยเนาะ
เห็นใครสวย
เห็นพิธีกรค่ะสวยมาสองวันแล้วหลังจากนี้จะไม่สวยแล้วนะคะจะกลับไปใส่เครื่องแบบแล้วค่ะ
เหรอ อ้าวโอเคครับตรงนั้นแหละครับ และคนหมายเลขสามก็ ตอบมาเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลขหนึ่งซิม พรธีลา พรเดชศรีจำปา กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นลูกหลานของจังหวัดลพบุรีนะคะ ยังไงก็ขอฝากหมายเลขหนึ่งซิม เด็กน้อยหน้ามนต์คนนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ